สกาเมกาโลดอนเลเวลหกแล้วผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณสู่ช่อง Moke TV แล้ววันนี้เราก็กลับมาในช่วงรีวิวรหัสคนในแคน อี พี สาม ขอโทษที่ห่างหายเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับผมพอดีว่าผมเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะผมก็คือไปล้มรถมานะครับผมนี่แผล นี่แผลนะครับแผลการันตีว่าล้มรถจริงไม่ได้แบบล้มล้มรถทิปนะครับผม โอเคแล้ววันนี้เราจะมารีวิวรหัสคนในแคน อี พี สามให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม เอ่อที่จริงไอ้รหัสคนในแคน อี พี สามเนี่ยมันน่าจะลงตอนวันเสาร์ใช่ไหมล่ะมันน่าจะลงวันเสาร์ของทุกสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าไฟล์มันมีปัญหานะผมผมก็เลยไม่ได้ลงแล้ววันนี้ผมก็จะมาเอ่อขอโทษขอโพยทุกคนนะครับผมให้เอ่อมาทำคลิปนี้คลิปมาทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เราจะมารีวิวรหัสของคุณโดนะครับผมแล้วรหัสของคุณโดมีอะไรเราไปดูกันเลยจ้า และตอนนี้เราก็อยู่ในรหัสของคุณโดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วรหัสของคุณโดมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยอย่างแรกที่เราจะไปดูนะครับผมนั่นก็คือชุดผู้ชายนะครับผม ส่วนชุดผู้ชายของรหัสคุณโดนะครับผมก็มีชุดเอ่อครอปบ้านะครับผมชุดครอปบ้า ชุดเอ่อของมายากลนะครับผมแล้วก็ชุดสีขั้นสูงซีซั่นที่แล้วแล้วก็ชุดเอ่อ <coughs> ชุดของเอ่อคริสเตียโนโรนัลโด นะครับผมแล้วก็ชุดเอ่อ ทู พี แล้วก็ชุดสีขั้นสูงนะครับผม แล้วก็ชุดเอ่อของพี่ตูนแล้วก็เอ่อของไดมอนด์รอยัลนะครับผมและนี้ก็ของไดมอนด์รอยัลนะครับผม อันนี้ของสีขั้นสูง แล้วสีขั้นสูงแล้วก็อันนี้ของชุด อี โว นะครับผมชุด อี โว นี่ชุดพี่ตูนนี่ผมขอว่าไปเร็วๆเลยด้วยกันนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะครับผมถ้าใครอยากดูตอนไหนก็กรอดูนะครับผมโอเคเฮอร์เบิล นะครับผม มีหมวกขาวด้วยมีหมวกขาวด้วยมีหมวกขาวด้วยนะครับทุกคน นี่ นี่นี่นี่ มีชุดมงกุฎด้วยนะผมนี่ชุดเจ้าชาย <coughs> โอเคแล้วก็รอตัดมาในส่วนของเอ่อแว่นตากันเลยนะผมแว่นตา มันมีของคอปบ้าที่เป็นสีได้ นี่ ร้านนี้ก็มีหัวลิงด้วยนะผมร้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมทุกคนผมดูแล้ว นี่ นี่ครับผม มีหนวดคงหนวดขาวด้วย ตึงใช้ได้นะเนี่ย มีหน้ากากดำนะผมแล้วก็มีหน้ากากขาวครบทั้งสองหน้ากากเลยเดี๋ยวไปดูที่เพนหน้านะผม นี่ <coughs> แล้วก็มาในส่วนของเสื้อของชุดผู้ชายกันเลยนะครับผม นี่ มีตามนี้เลย นี่ นี่ นี่นะผมมีชุดของเอ่อทรชนนะครับผม นี่ นะครับผม ผมขอไปยาวๆเลยแล้วกันนะผมเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะผม โอเคชุดผู้ชายก็มีแค่นี้นะผม ก็มีแค่นี้แหละแล้วก็มาตัดในส่วนของกางเกงกันเลยนะผม กางเกงก็มีกางเกงข้อป้านะผมเหมือนเดิมเลย นี่มีกางเกงพี่ตรงพี่ตุนด้วยตึงใช้นั่นเนี่ย มีกางเกงขาวของพี่ตูนด้วยนี่นี่กางเกงขาวของพี่ตูนนะผม เป็นแบบกางเกงไฮลงไฮไลท์อะไรอย่างนี้ที่อาโยคงอาโยเคใส่อ่ะน้องๆนี่ นี่นี่นี่ มีแบบเอ่อกางเกงยากุซงยากุซ่าก็มีนะครับเนี่ยโอ้โหรหัสนี้ นี่กางเกงบอลมีเกือบครบทุกตัวเลยนะครับผม นี่มีกางเกงดีแท็กกางเกงไฮไลท์ด้วย ดึงใช้ได้ นี่แล้วก็ตามในส่วนของรองเท้าเลยนะครับผม นี่รองเท้าก็มีตามนี้เลย ขอไปยาวๆเลยแล้วกัน นี่ แล้วก็ตัดมาในส่วนของเอ่อชุด costume นะครับผม ชุด costume ก็มีชุดของทรชนแล้วก็มีชุดเอ่อเลโก้แล้วก็มีชุดหมีก๊อตจิก็มีนะผมก๊อตจิสีเขียว ชุดทรชนคิดมาก ชุดหมีเอชุดช้างแล้วก็ชุดอ่าราชาเบล นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปชมส่วนของชุดผู้หญิงกันเลยนะผมไปกันเลย แล้วเราก็ตัดมาในส่วนของชุดผู้หญิงกันเลยนะครับผมและในส่วนของชุดผู้หญิงมันจะมีอะไรตึงโป๊ะตึงเปี้ยบ้างเราไปดูกันเลย ก็ในส่วนของแต่งตัวนะครับผมชุด นี่ ก็มีตามนี้เลยขอไปไวๆแล้วกันไม่ให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะครับผมกลัวทุกคนจะเบื่อเอา นี่ ชุดเอ่อชุดผู้หญิงก็มีชุดอาหมวยแล้วก็ มีผมนี้นะผมที่เอ่อค่อนข้างที่จะยอดฮิตกันเลยนะผม ไม่ใช่หมวกเนี้ยก็มีอันนี้ด้วยนี่อันนี้ชุดอะไรวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ ชุดของผู้หญิงก็ไม่มีอะไรเยอะนะผมหน้านี้ ชุดผู้หญิงไม่ค่อยมีอะไรเลยนะผมตอนนี้แต่ชุดชุดถามว่าอันเอ่อบางอันแรไหมบางอันก็เลยนะผม อย่างเช่นเอ่ออันนี้อันนี้เลย <laughs> ได้ของโกรยัล นี่ชุดพวกนี้ก็เลยนะผมบางทีเตรียมมันก็นำกลับมาขายนะผมบางที บางทีก็มาในส่วนของย้อมสีอะไรอย่างนี้นะผมเออ นี่อันนี้พวกนี้ก็จะเลย ตัดในส่วนของแว่นตากันเลยนะครับผมแว่นตาก็มีตามนี้เลย นู่มีของเอ่อ มีแว่นตาไฮไลท์ด้วยที่ อา ยู เค ใส่นะครับผมนี่ อา ยู เค ใส่กับอันนี้ นี่ อา ยู เค ใส่กับนี่เข้ากันเลยนี่ แล้วเราก็ไปดูอันอื่นเลย ก็ ส่วนของหน้ากากเดี๋ยวผมขอส่วนของหน้ากากก็ไม่มีอะไรมากนะผมเราก็ไปส่วนของเพนหน้ากันเลยเพนหน้าก็แบบ เฉยๆนะผมว่าเพนหน้าโอเค แล้วมาส่วนของชุดกันเลยนะครับผมชุดก็มีนี่ตามนี้เลย อันไหนเลยอันอันนี้ผมค่อนว่าค่อนข้างแรอยู่นะผมอันนี้ แล้วก็อันนี้ของ Diamond Royal นะครับผม นี่อันนี้ชุดอะไรวะ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน <coughs> นี่ นี่อันนี้ก็แรเหมือนกันนะผมอันนี้ก็ก็ค่อนข้างแรอันนี้ของทรชนหญิงก็ค่อนข้างแรเหมือนกันนะผม อันนี้ชุด อันนี้ครับผมอ่ะถ้ามีหมาป่า ก็ต้องมีหูหมาป่าด้วยสิไหนอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะผมรู้สึกว่าผมเหมือนข้ามข้ามอะไรไปบางอย่าง ในผมขอดูแป๊บ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ รู้สึกว่า หรือว่าไม่ข้ามวะ <laughs> เออ นี่ อันนี้ชุด อี โว นะผมอันนี้ชุดของชุด อี โว แล้วก็ อันนี้ก็ชุดก็เหมือนกับค่อนข้างเรเหมือนกันนะผมชุดนี้ โอเคแล้วก็ตัดมาในส่วนของกางเกงกันเลยนะครับผม กางเกงก็มีตามนี้เลย ถ้าคลิปนี้พูดน้อยหรือว่าอะไรน้อยไปหน่อยก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะผม ก็ตัดมาในส่วนของ เอ่อจากก็ตัดมาในส่วนของคอร์รัปชันกันเลยนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเมื่อกี้แบตกล้องหมดผมก็เลยต้องนั่งรอชาร์จไปนั่งรอชาร์จกล้องไปนะครับผมเมื่อกี้แบตกล้องแบบหมดสนิทเลยนะครับผมทุกคนก็กราบขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของคอร์รัปชันกันเลยนะครับผม ก็ตัดมาในส่วนของคอร์รัปชันกันเลยนะครับผมคอร์รัปชันก็มีท่าทางนะครับผมท่าทางมูย่ากังฟูวัชหันโย แล้วก็นี่ท่าทางตามนี้เลยมีท่าเต้นของคอบบ้า นี่ นี่มีตามนี้เลยตามขอบปะ อ่ะ ทำนี้เลยนี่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  แต่มันส่วนของกระเป๋าสะพายกันเลยนะครับผม กระเป๋าสะพายไก่นี่นี่นี่ไอ้นี้ก็เมื่อก่อนก็แรนะผมกระเป๋าสะพายนี้บอกเลยว่าโคตรแร เป็นตั้งแต่โยยุคแรกๆที่ผมเล่น Free Fire เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะผมกระเป๋า แล้วก็มาในส่วนของเอ่อกล่องดวงใจกันเลยนะผม นี่กล่องดวงใจก็ กล่องดวงใจก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะผมผมว่า นี่มีตามนี้เลยแล้วก็ตัดในส่วนของยานพาหนะอะไรนะผม ก็รถ <coughs> รถตุ๊กตุ๊กหนึ่ง skin นะผม รถเอ่อสปอร์ตสี่ skin มอเตอร์ไซค์มีเยอะหน่อยห้า skin รถจี๊ปสาม skin บิ๊กฟุตหนึ่ง skin รถกระบะสาม skin และรถเครื่องบกเครื่องน้ำหนึ่ง skin นะครับผม แล้วก็ตัดในส่วนของ airboard นี้เป็นอ่าของคุณโดจะใช้เป็น airboard อ่าของทรชนนะครับผม airboard นี้ก็แรงเหมือนกัน ก็ airboard ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะผมส่วนของ airboard แต่เป็นโลกของร่มชูชีพไปเลยนะผม ร่มชูชีพเอ้ยไม่ร่มชูชีพดีนี่ กดผิดร่มชูชีพก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะผมผมว่าใช่ใช่ไม่มีอะไรเลยร่มชูชีพภาพพื้นหลังนี่ตามนี้เลย รูปก็ตามนี้เลยนะผมรูป ตรา นี่เรา แล้วก็ตัดไปเลยแล้วเดี๋ยวก็ไปดูในส่วนของอาวุธกันเลยนะผมไปกัน ตัดมาในส่วนของอาวุธกันเลยนะครับผม เราก็ไปดูอาวุธอัปเกรดกันนะผม สกาเมกาโลดอนเลเวลหกแล้วผม โอ้โหของคุณโดอีกนิดก็เวลเจ็ดแล้วโอ้โห ตึงใช้ได้แต่ว่า ปืนอัปเกรดมีแค่ปืนเดียวนะผมไม่มีปืน เอ เค กับปืน เอ็ม พี คอบบ้านะครับผม แล้วก็คลังอาวุธ เอ็ม โฟร์ สี่กระบอก เอ็กซ์ เอ่อ เอ เค แปดกระบอก เอ็ม หนึ่งสี่ สี่กระบอก สกาเมกาโลดอนเอ้ยสกาห้ากระบอก กอซ่าสองกระบอก เอส เค เอส สองกระบอก ร้อยนัดหนึ่งกระสี่กระบอก ฟาร์มาสสองกระบอก เอส วี ดี หนึ่งกระบอก เอ็กซ์ เอ็ม แปด สามกระบอก เอ็ม หกสิบ ห้ากระบอก เอ่อ เอ เอ็น เก้าสี่ สี่กระบอก ปืนอาร์คหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่ง skin นะครับผม แล้วก็ ยู เอส พี ห้า skin เอ็ม พี ไฟว์ เจ็ด skin วี เอส เอส สอง skin เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ สอง สี่ skin นะครับผม แล้วก็ พี เก้าสิบ ใช้ พี เก้าสิบ Evo ด้วย มีห้า skin นะครับผม แล้วก็ทอมสันมีสาม skin นะครับผม แล้วก็ตามในส่วนของปืนลูกซองยาวเลยนะครับผม มีทั้งหมดเจ็ด skin นะครับผม นี่สเปซหนึ่ง skin ซองควงสาม skin มีซองควงไซตามะกับซองควงดีแท็กและซองควงม่วงที่โคตรแล้ว แล้วก็ เอ ดับเบิลยู สี่ skin คาเก้าแปด สอง skin Barrett สอง skin นะครับผม แล้วก็ ยู เอส พี หนึ่ง skin Desert หนึ่ง skin ปืน จี สิบแปด มีสาม skin ซองพกสั้นสาม skin เอ็ม ห้าร้อย มีสอง skin นะครับผม โอ้ กระทะนี่เยอะหน่อยมีสิบ skin นะครับผม แล้วก็มีดหัวตัดเก้า skin ไม้เบสบอลเจ็ด skin คาตานะสี่ skin นะครับผม มีสามอันที่สามารถถือได้นะครับผม แล้วก็หมัดจริงจังนะครับผมของไซตามะระเบิดมียี่สิบสี่ลูก อันนี้มากจริงครับผม อันนี้โคตรมากเลย มากกว่าไอดีผมอีก โอเค ไอวอลมีสิบหกลูก หน้าไม้สุดมหาแร่หนึ่งกระบอก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีสองกระบอก และปืนไม่รู้ชื่อปืนอะไรหนึ่งกระบอก
ก็ขอจัดจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวรหัสใครนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Moke TV ด้วยครับผม มุ่งหน้าสู่ หนึ่งพัน sub ไปกัน